อันนี้เจียวเพิ่น
อ้าว
แล้วก็กินแล้วก็เว้าขอบเจอพี่น้อง
อ่า
เจ็บปะมับ
ป๊า
แซ่บ
ด
น้ำเฮน้ำเฮน้ำเฮ
โอ้ย
แซ่บอีนี่พี่น้องขอบเจอได้หลายเด้อ
โอ้ ตายก่อย ก็ เป็นหนึ่งบ่แซ่บ
แสบท้องหัวแล้วแบบนี้
ลุง
ขอบเจอพี่น้อง
โดดน้ำ
สิติดตามขอบเจอได้หลาย
แกฮอนแกฮอน
มาบุญ เอามึงดูหาเจ้า
พอบ่ไหวขอกระเพาะกิน
บ่ไหวบ่อ่า
ต้องมาเตี้ย
บ่ยาว
บ่ยาวบ่ยาว
บ่ายเจลพี่น้องบ่ายมักพริก อ้าว
แซ่บแล้วเจียวคนกัน
แซ่บได
เจียวหั่นได้
เขาว่าอยู่หิวในแบบนี้รถยังก็แซ่บบ่
เจียวเล่นบ่
บ่ยาวกะ อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ภูผาป่าไม้ น้ำตกตาด ธรรมชาติสวยสดงดงาม อ้าว ประธานป้องเฮา นั่งมือเนี่ยเด้บาทนี่เนาะ
ฮอดลูกเกิดเมีย
อันใดก็
ฮอดลูกฮอดเมีย
กินฮอดเมียเอ้า
หน้าหนาวจ้อจันเข้ามาเลย ยับเข้ายับ
เฮ็ดได้ชนะ โดดน้ำลอยไปตามกระแสน้ำไปเลยเป็นยัง ฮอดอยู่บ่กรุงเทพเจ้าวะ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาป่าบรรยากาศมันเลยบ่เตียงแบบ
อ่า
ช่วยช่วยมันจังไดล่ะ
เลยกินฮอดเมีย
ฮอดเมียบัด
อ่าก็
สิโทรหาก็โทรบ่ได้บัด
อ่าบ่มีสัญญาณ
มีสัญญาณ
เออ
มาก็ได้บ้าหลายมื้อเลยบัด
เนาะ
ไอ้พวก จอดลูกชายนี่ก็แม่นอยู่
เออ หลายมื้อแล้ว
หลายมื้อแล้วสองสามมื้อแล้ว
ไปไปจะไปกินข้าวก่อน
น้อย
ถึงว่าเอากันได้นี่คือเอาเอาชื่อกับข้าวมาชูกินมื้อนี้
กันไป
ไปไปกินข้าวก่อนได้จังว่ากันเรื่องลูกเรื่องเมียนั่น
เนาะโทรหาก็โทรบ่ได้
โดยพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน วันนี้เฮาก็มากินข้าวพี่น้องเอ้ยอยู่ แคมซี น้ำตกตาดพี่น้องเอ้ย โอ้เอ็กเซลฟี่กันนึกกระทึก
เอ้า
ให้ให้ว่าเขียดตะปาดโดดฟัง พี่น้องเอ้ย ก็น้ำใสคักแท้เนี่ยพาพาตะโลมาดู โอ้นั่นกับอาจารย์ในหิวเข้าให้ เอาไม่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  เอาไม่ตกนะ
เฮ้ย
ไม่บอกเกิน
ลงไปใกล้เป็นญาติมาเตียงเลย
เอา ฮะ
ลงไปใกล้เป็นญาติมา
น้ำแห้ง น้ำแห้งบ่ลุง
อ่
มันแห้งไหม
แห้งนี่เด้น่ะอาจารย์ดึกนั่นจะลงที่นี่ไหลเลยวะ
า
แน่เด้
แห้งแห้ง
โอ้มันก็แห้งแต่ว่ายามฝนนี่คิดว่าเว้าเนาะ
อันนี้นี่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ต้นกำเนิดของเชบังเหียงคุณได้คุณรู้จังหวัด
นี่นี่นี่
อ
อุบลราชธานี
นี่อาจารย์ที่ดึกลงให้เบิ่งนี่
ืม โอ้ไปเลย
ยูนอยู่พี่ตกพุทธ
เออ
อ๋อจ้ะ
อันนี้ฮอดไชน่ารู้กันว่าไม่ดู
อา
เซบังเหีย่ง
เชบังเหียงนี่คือมองมองที่ว่าเชบังตกนี่อยู่อำเภอเขมราฐอยู่อยู่จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานี
แมน
ปอเชนี่แมนไปฮอดอุบล
แมน ฮอดอุบล ฝั่งนั้นเป็นอุบลอำเภอเขมราฐอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นปากเซบังเหียง
บอเออเมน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 
คันว่ามีเฮือกันล่องลงไปเลยๆเนาะ
อ่า
อ่าไปไปอันนั้นมาปากเช
แมน
แล้วอันมันมันออก
อ่ะ อ่ายังยังมาฮอดปากเซ
ก่อนชอดปากเชบ่
แมนแมนก่อนฮอดปากเซเซบังเหียงที่เฮาขี่รถลงไปปากเซได้บ่เตียง
อ๋อมันเป็น อ่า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 
อันนี้เลยนี่แหละ
อ่าอ่า
มันขึ้นมาต้นกำเนิดมันมาที่นี่นะ
แล้วมันมันมันผ่านผ่านอะไร ปากช่องลงไปหาอันเดียวกันเลย
แมน ผ่านแมนปักผ่านปักซองผ่านนี้ลงไปแล้วก็หดปู
โอ้
นตกมันหมองมันตกก็คือ
มีเค
ฮะ
เอ้า มีอย่างนี้เจ้าก็ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสบายดีพี่น้องกัน
ใช่น่ะ
โดย
พี่น้องเลยใช่
พี่น้องเด้อมาแล้วบัดนี้ได้พักเมกพร้อมนี่พัก
เนี่ย
อ่าน
เมกแต่ว่าน่าจะเป็นพักเมกค่อยวะ
คำว่า
เอาว่ากินได้อยู่
คำว่า
เพิ่นมา
มีมีหนูมาก้อยนี่มันบ่อยากสิว่า
หนูบ่ซั่นกับปิ้งปลา
โอ
จับเจล้
ยแต่ว่าอันนี้ข่อยมีมกปลามื้อนี่
เอามุกปลากลับมาได้แกะได้ไหม
มกปลาแล้วก็
อยู่เลยสิ
ล้างมือกัน
พี่น้องเอ้ยมา เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน อ่ะมามานั่งมึงดูนั่งนั่งมึงดูมันให้มันเข้าจังหวะมัน
นั่งมองแรกกับบ่นั่งนั่งขี่เบ้นี่บ่
โดย
เออบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
ขี่หยังอันนั้น ขี่กระต่าย
ตาย
<laughs>
อมระวังครับรถง่วง
แกง่วงบ่
นี่ อันนี้นี่อ่า สมุนไพรนะนี่
บ่
สมุนไพรล้วนๆฮะ
แกไอ
โอ้ยจะเก็บคักเก็บแน่แล้วบ่บุญเลย
เมื่อยเลยก่อน
ตามพี่น้องเอ้ยทั้งทีมงานเฮาก็เลยน่ะมา
โดย นางกินข้าว
แวะพักกินข้าวพี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะข้าวเช้า
อยู่เซบังเฮียง
อยู่ซีบางเฮียง
ต้นกำเนิดของเซบังเฮียงนี่มันอยู่ปูนพี่
อ่า
เซ่บางเฮียงบ่นี่ลุง
เดียวเลย เซบังเฮียง
อ่า
ลุงนี่หู้ดี
เอา
ฮอดจังหวัดอุบลราชธานีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ช่างว่าแท้
นะ
กับป้ายพระเจ้าอยู่
เอา
ขี่รถผ่านมา
เอาบ่
โดยโดยเอานั่งนั่งนั่งมึงดู
ปล่อยกระตามป้ายได้ไหม
ก็ตามป้ายเนาะ
นั่งมึงดูสิตั้งกล้องนี่ให้มันถึกนี่
อ่า
ถ้าก็นั่งมึงดูจังหวะมันดู
นั่ง
อ๋อบรรยากาศเนาะทางผู้นี่ให้พี่น้องมึงในบ่เตียงพุ่นน่ะ
รถนะนี่
โดย
เพื่อไปว่าหน้าหนาวเพื่อเพิ่นอยากพาลูกพาเมียมาแบบ
อ่า
อ่า
อ่ากางเต็นท์นอนบ่
ให้ให้กินนะก้อนหนึ่งนะนี่
โอ้ยบ่บุญน้ำเกือบเจ้าน่ะ
ว่าเจ้าหันกินไปนะกินนี่ เจ้าอมไม้ก็มู
โอ้ยมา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 
โอ้ยเนาะ
มาพี่น้อง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
หามองตั้งหามองตั้ง
แม่นมุกป่าได้ลุงเอ้ย
ตายพี่น้องเอ้ย
เอา
นี่เจียวนี่
ใครลูกบ่นี่น่ะ
พ่อเกียร์ขอยืนข่าวลงน้ำมึงคุยเฮ็ดได้ไหน
โอ้
โอ้เจ้าลงน้ำรถมาบุญเลย
อย่าโลดเจ้า
เจ้าลงน้ำห่อเข่ารถเคยบอกเลย
ขอเฮ็ดเจ้านะพูดแหละ
ไปกับนั่งหิวอยู่นี่
ฮอดอันฮอดอุบลราชธานีบ่
ให้ โดยขอเฮ็ด
ฮอดจังหวัดอุบลเลยร้อย
ขอเฮ็ดฮอดจังหวัดอุบลฮอดเขมราช
อันนั้นเพลงมาตูนต้องมาแล้วตอนนี้น่ะร้อยองร้องร้อง
ลองลอง
ลอย
เข้ากันเลย
เข้ากันเลย
ลอยลองกันนี้กับเจ้ายุนเก่าลงน้ำนะ
ป๋อเจล
บ่ได้
อืม
อาอาจารย์วานนี่อันนี้
อันนี้นี่แล้วลุงเอ้ยอันนั้นเฮาชื่อว่าคิดว่าสิใช้ก้อยหนูนะ
เอานี่เนาะเอานี่เนาะ
โอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแกใช่
อืม พี่น้องเอ้ย
ตรงเดียวกันแล้วว่าลุง
ใช่ถุงเดียวบ่แม่นเนี่ย
แบบเดียวกันบ่
ฮะ
เขาบ่เขาจะได้ผลเลยนะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้
คนละอันกันละวะ
ยกินข้าวกินน้ำ
เอารวมรวมกัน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 
รวมกันเนาะ
มีมกปลาแล้วก็แจ่วมักพริกนะใช่อันเดียวแหละแจ่วนะ
เฮ้ย
หน่อย
ทีม
บ่ครับคำบ่ซั่นก็เอาเอามกปลาเทจำ
ฮะ
แล้วก็ไข่ลูกไข่
กันเนาะ
บ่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 
โตพี่น้องเอ้ยบ่เตียงซื้อมาเมื่อเช้านี่
มันจังบ่น้ำมัน
ได้บ่บ่ได้อยู่ได้อยู่
ทีมงานเขาขาดไพ่นี่
บ่มีหยังมากมาย
ฮะ ขาดไผนะ
ขาดไพ่ใช่
บ่เชียง
เออบ่
เออ
แน่
เสียง
บ่เชียงเราไปใส่
เราไปใช่น่ะ
เออเนาะ
จักแล้ว
เห็นแล้วบ่
ได้
พอเราแจ้งน้ำกลุ่มอยู่ว่าเราเดินทางก่อน
อ๋
เดินทางมือบ่
เราเราเราพามาเก็บงานทางนั้นนะ
อ
เออ
เอาเพิ่นเมื่อก่อนแล้ว
เมื่อก่อนแล้ว
โดยโดยโดย
ว่านามากระทัด
น้ำ
กระทัน
เอากับพังเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแจกเครื่องแจกของนี่ครับมันบ่บ่แน่ใจเนาะ
มกระทัด โดย มามามื้อนี้ออกมามามาสถานที่ใหม่
แม่นแม่นแม่น
แต่แบบนี้นี่ตั้งแต่เอามาเตียงตั้งแต่เจ้าขึ้นเดินทางขึ้นมาเหนือเจ้าเคยมาอยู่ว่าแบบนี้
บ่ได้บ่ได้
อ่า
อ่าพี่น้องเอ้ยมันสุดยอดอีหลี
เอาเลยได้
กินข้าวนำกันได้เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เด้อเด้อเด้ออ่าโตพี่น้องเอ้ยเอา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 กินกินกิน
มามากินข้าวมา
เจียวกะแก้ให้มันเบิดดีกว่า
เดี๋ยว คอยเห็นอ้ายหนึ่งอยู่ใน TikTok โอ้ตาย อ้ายหนึ่งเราอยู่ TikTok แล้วเราคอยเช็ดไปบ้าง
ระบายเจียวบ่
นี่นี่เดี๋ยวเราก็
อืมเอามึงรู้ลุงเอามึงรู้
เป็นตัวนี้เกี่ยวเพิ่น
อ้าว
แล้วก็กินแล้วก็เว้าขอบเจอพี่น้อง
อ่า
เจ็บประมับ
ป๊า
แซ่บ
ด
น้ำเฮน้ำเฮน้ำเฮ
นี่ได้บ่เนี่ย
โอ้ย
แซ่บไอ้นี่พี่น้องขอบเจอได้หลายเด้อ
โอ้ ตายก่อย
เอ้า
ป๊า เป็นหนึ่งบ่แซ่บ
แอบต้องหัวแล้วแบบนี้
ลุง
ขอบเจอพี่น้อง
เออ
โดดน้ำ
ที่ติดตามขอบเจอได้หลาย
แกฮอนแกฮอน
มาบุญเอามึงรู้หาเจ้าฮะ
พอไปไว้เขาก็บอกกินขึ้น
บ่ไหวบ่อ่า
มาก่อนอีกไหม
ต้องมาเตียง
บ่ยาวบ่ยาว
มึงเนี่ย
บ่ยาวบ่ยาว
บ่ายเจลพี่น้องบ่ายบักพริก อ้าว
กินยาก
แซ่บแล้วเจียวคนกะ
แซ่บใด
เจียวหั่นได้เนี่ย
เขาเขาว่าอยู่มันหิวในแบบนี้รถยังก็แซ่บบ่
เกี่ยวบอกเล่นบ่
บ่ยาวกะ
บอกคือเนี่ย
ปากไง
ทำ
คำเข่าน้อยๆ
เก่าน้อย
เพราะยังเจ้ายังตอบว่าจะไปกิน
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องนี่เนาะ
อืม
อ่าแจ้งคักบัดนี้แจ้งเลยบัดนี้
มามามา
คอยสิบอกเจ้าด้วยว่าเตียงเนอะ
ว่า
มาเมื่อนี้นะค่อยกับพาเจ้าพางมาซื้อไหน
อ่า
จักสิฮอดห้องเช้ามืดตอนตอนไหนไหน
อ่า
คำมันคงมันฆ่ากันนอนอยู่พี่เลย
จักสิกลับถึกบ่ถึก
เพราะว่ามันไปหน้าอย่างเดียวเขากลับกลับบ่ได้แล้ว
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เนาะแบบนี้
จักสิไปจำเส้นนะ
จักสิไปตามเส้นไหนบอกไว้เลย
อ้าว
ถามเอา
บรรยากาศสุดยอดพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้
มามา
ขอล้างมือ
ล้างเทแล้วก่อน
ล้างเชอยู่มันเพื่อชิลงเพื่อจะขึ้นยังบ่ทันหมู่นี่แล้ว
มามามื่นน้ำระวัง
ยาวแห่งปากใหญ่อยู่
บุญยับไปเนี่ยเอายับเอาไปเตียงไหม
เป็นยังคอยนั่ง
ไปนั่งพี่วะ มา
ขี่ไหน
บ่เป็นยัง
โอ้ย
เป็นยังขี่เพิ่นที่ขี่โตนะ
ที่แม่ชื่อ
มาเด้อพี่น้องเออกินข้าวน้ำ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออกินข้าว เช้าพี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆพี่น้องที่ติดตาม นี่แหละมื้อนี้ก็
โอ้โห
ไข่แม่
นี่เดี๋ยวได้ปลานะ
ไข่แม่ไข่แม่
ที่เข้มนะ
ฮะ
หมูป่าเค็มเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ยก่อยกินแต่เฮิงก่อยยังบ่เว้าเลย
เนาะ
พอแล้วเค็มพอ
พี่น้อง มาพี่น้องไง กินข้าวนำกัน
อีมีใครลูกให้ข่อยอยู่
แซ่บพี่น้องไงข้าวปลา
โอเค
อืม
ทั้งซีทั้งปลานะ
ผักกะมิกัน
ผักทามิ
ปลาตัว
เขาบอกไว้เลยกันว่า พ่อเพิ่นมาหาปูหาปลาเขาซื้อน้ำเพิ่นเนี่ยปิ้งเลยเนี่ย มัดสำนี้
ปลาอะไรเลย
ปลาลายหรือว่าผมมีคนหามันแพง
ทำหามันอยู่บ่แบบนี้ อยู่บ่เป็น
อยู่ตามเหมือน
ท้องถือท้องอย่างไร
หน่อย
ระหว่างกันซื้อสิ่งได้ง่าย
มีแต่ปลาขาวแล้วเพราะมันอยู่น้ำเวิร์นพุ่น ปลาเนี่ย
แม่แม่
นี่ไง
แม่น
ให้พระเจ้าล่องเพื่อบุตร
เอาเข้าบอกแม่นเอาเข้าข้ามเชข้ามห้วย
บรรยากาศเนาะ
เราเกือบแล้วเหรอ
ล่องบ่มันยัง
บ่ท่วมหรอกคันเจ้า
บ้า หมักล่องแล้วลงไป
มันต้องบนเรือ
บ่คอยเห็นบ่เห็นมา
เลือกแห้งเนี่ย
เจ้ายังต้องหักเอง เพื่อสู้กัน ล้างหมู
ต้องจำเต็มคำอีกคนหนึ่ง
เอาอีก
เกี่ยวพี่อะไร
จำนี่ก็คือ
บ่ค่อยชอบเนาะ
ฮะ
ก็เขาไม่ยังบ่มันบ่ชอบ
อืมต้นมันตัวที่คอยไปเอาต้นต้น
ต้
ต้น
เฮ้ยมาเจอ
เด้ยังหน่อยมันก็ได้กินมกป่าเด้ ไก่คือ
เข้ากันอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับพี่น้อง
โอ้กี่แบ่เหรอ โอ้ไม่
กินกระต่ายทำไม
ฮะ
กินกระต่าย
กระต่าย
เดือนแจ้งในช่วงนี้วันนี้
ฮะ
เพราะมากินอันนี้กินอะไร
แจ้ง
เอ้าบ่
ปล่อยแล้ว
เนาะ
เสียของเลยเนาะ
ใส่กระดานนะ
บ่จะ
มักของเธอเพิ่ง
ยำกินมุดบ่
อืมบ่กินยังไปแคะมัน
ก็พิษบ่ล่ะ
ปิดแล้วคำเจ้าแกะออกมาแล้วใครอยู่ยังไปแคะอยู่
เจ้าสิกินบ่
กินแล้วเสียบครับ
ต่อเลย
อืม
ถ้ากินจะให้เรือมันไปกินให้เรือมันนี่ ทางนั้น
กินยัง
กินยากเนาะถ้าไปเป็นลูกอันทัว เนี่ย เมียเจ้าบ่ได้กินข้าวเนี่ยมันยากบ่ หาข้าวก็น่าไม่ผลมันยาก
โอ้ยคนเข้าใจกันเป็นยากเชื่อ
เขาก็หู้อยู่เขากินยังสิ
เออ แล้วเจ้ากลับเป็นเจ้าสิเจอเจ้าว่าไป
นั่งรถมามลาวได้สิ
เออ เจ้าสิเจอหลายอย่างเยอะเลย
เจ้าสิพ่อดิ
อ๋อ หนักนี่หรอก เราเจอคำข่อยไว้แล้ว
เสียรถ
เออหัวเนาะ
ไข่ลูก
เข้าไปเลยงัวบัดนี่บ่แม่นควาย กระบือ
ใช่ไหมพี่แม่
ยำพุ่ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาบอกแล้วเราไปด้วยเฮ้ย
อ๋อใครเนี่ย
ขนมบนหลายห่อ
หยอกที่เอา
เอาขนมบนหลายห่อแล้ว
แซ่บเด้อ
บรรยากาศ น้ำต้นตัด
หายากแบบนี้
บอกไปเลยพี่น้องว่าคันบุลุงมาพาลุยกับบุเห็นแบบนี้
สุดยอด
ลุงตัวมา ทางแบบคือไปเมืองน้องลุงว่ะ
การรถ
คือไปกับบ้านพุ่งมี่เหรอ
คือไปบ้านพ่อลุงมี่เหรอ
มาดิ เจ้าประคามเจ้าประคามได้น่ะ
ให้ประคาม
มีเจ้าบ่น่ะ
มีเนี่ยจะมาคาม
ได้ประคามน่ะ
เอาอยู่เดินทางนี้
มากล้วยก็มี
แต่ว่านี่เจ้าบ่
มีเด้เจ้า
อยู่ลงมาบ่ได้บ่อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ไป
เอานี้เอานี้จากบ่อเงาดอกว่ารู้ได้ว่า
เดี๋ยวเจ้าครับแล้วก็จะกินก็ได้ เขาเจ้ากินแล้วผม
ยังเอามากินก็มีนะ
แจ้งอยู่บ่
ก็ได้อยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวจานพักวิกอ่อนน่ะ
แต่มันก็อยากจะทอดแซงอยู่
ผมเป็นยังพี่น้องเลย มันมืดแน่เนาะ
โดย
ทอดจะทอดแทงเด้อ
โอ้ ทานอยู่เด้
ขัดอยู่เนาะ เรียกบ่เตียงมาเชียวแต่แจ้วนี่ว่ะ แน่ว่าจะเฮ็ดให้ลุงคุกกับ กับมีปิ้งงูอ่ะ
ยอมบ่
แต่บ่ต้องใส่ไปเด็กยังด้วยนะเมียเอา แก้วนี่คุก
พาด ก็ติดกับพาด
เย็นเลยนี่น้ำน่ะ
โอ้
ชุด
ล้างมือก่อนกินแล้ว
สี่นาที
น้ำแห้งอยู่เนาะ
สี่ผู้เฒ่าเนาะ
โอ้
โอ้เย็นแท้นี่
เบิ่งแล้วเป็นเรื่องตกน้ำไหม
แม่น หัวตัวลงหันเลย
เพราะตกแบบมีอย่างให้ยุ่งมีเครื่องเฮานี่ ครับเนาะ
เอา อิ่มเลยว่ายุ่นพายุนมาบัดนี้
อิ่มนะอิ่มนะ
อิ่มละอืมไปละ
มาได้ เนาะบ่บุญเนาะ
เข้มเนาะ
ฮะ
เข้มเจ้า
มกปลาเลยเข้มเจียวก็เข้ม
ปลาเข้มเจียวนะ เข้ม
เจ้าเข้มแห้ง
เข้ม
แต่ว่าลุงคุยตอนแรกนั้น
บอกว่าเห็นป่ะ ให้หมูจำแห้งป่ะ
กำลังหิวป่ะ
อ่าตัว
รีวิวทิวทัศน์
มาป้าก็มาบ่นี่
เหมือนบ่
บ้านมาบ้าน
เอาตีนจุ่มเลย
เอิ้นมาป้ามาบ้านดี
เจ้าไอ้เรามานี่บ่ มาเด้อพ่อเอ้ยกินข้าวเด้อ
เลยเลย
จะด้วยจะด้วย
เจ้าเด้อ
เราเราพยักหน้าเลยพูดเลย
เลยเรา
เอามีลูกเลย มาเลี้ยงกล้วย
ยาม คนยังที่บอกว่าน้ำเนาะ
เนาะลุง
เขาว่าพี่ได้
เฮ้ย
เขาว่าขึ้นมาพี่
พูดแม่
เพราะว่ามี
เวทีเวลาน้ำท่วมเนาะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติสุดๆ
เอาผัก
ได้ผักแพรว
ผักแพรว
แม่ผมที่ว่าจะก่อน
บอกไปเรื่อยๆถามเอาได้ ไปได้ก็ไปฮอดบ้านได้ก็ถามไปเรื่อยๆเอาหมอหู
เอาโอ้โห
คำใส่นอนหันพี่น้องเอ้ย
อ่า
เอาจัก
มันยาติดลบ
ฮะ
เจ็ดยานยังบ่มี
มา มาบานาต้องเอาเต็นมาไหม
แม่น
เต็นปิดรถมาแล้ว
ใช้งานไหนได้เต็น
นอนด้วยเนาะ หาหมอง
ใช่กักตัววะ
คือแบบนี้นี่ แบบว่าเฮาเฮาหาหมองนอนแบบนะ บ่ไปก็ได้นะแบบว่านี่นะ
กินข้าวน้ำกันได้ กินข้าวกินข้าวน้ำกันก็เมียอะไรก็ไปนอนกักตัวอยู่เต็น
บ่บ่ไม่กินยังเลย
ฮะ อยู่ใช้น่ะ ใช้
เพื่อน
เรือมามากเนาะ
เซ็ตเดี๋ยวจะไปตรง
แบ่งมา
บอส พอจะยินอยู่อันแบบเออมาบอกว่าคลิปนี่
เด็กอ่ะ
บ่บ่เตียงนี่ บ่แปลกแล้วมั้มหลังหมู ไอ้ภูเขาก้อนน่ะที่ว่าเข้มเข้มมัน หลายชื่อเลื่อมนะ
ยังบ่ยาอยู่
ค่อยๆเปิดไข่สองงวยยังไง
แล้วบ่บ่เช้าบ่ได้เช้ากินบ่ได้หยุดได้ยัน
เอาเก็บฉัน
ฮะ
ปิดกล้องให้เนี่ย ตั้งมือก่อน มาพี่น้องเลย
เอาลงมา นี่นี่นี่ นี่ เอา
ตะไลดีนี่เนาะโอ้ย
ปุ่นตัวนั้นตัวนั้น
เรามาได้อาหารดีแล้วเราอะไร
ไอ้นั่น
มีอะไรก็มีผ้าตะโลเนี่ย อาบน้ำนี่พี่น้องเลย สุดยอด
มาเท่านี้บน บ่ยากใส่อาหารมันก็กินแล้ว
คักดี
เองที่บอกยาก
น้ำต้นตาด น้ำไหลใช้เย็นพี่น้องเลย
เป็นนี่นะบ่ยาก
ป่าได้เนาะ
จะได้หมองน้ำเวิร์น
แต่ว่า ข่อยว่าอยู่มันเฮียใช้ตัวอ่อนนะนะอยู่พี่อันนี้เนาะ
อ่า
เฮ้ย ปวดโพ
อ่า พี่น้องเลยเนาะสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณ
บรรยากาศ
มีแนวแค่นกันแล้วก็เอาได้ต่อโอกาสเขา
เพราะว่า
กลางเต็นท์นอนพี่น้องเลย ยิ้มน้ำยอดบรรยากาศ เนาะ
รับบาบุญไว้ไว้ไว้ใจนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดดีได้นี่นะ
คือข้างเขากินอิ่มเลย
วักวักวัก
ข้างคงกินนี้
เหนื่อย
เอาซะข่อยเสียเลย
ไปไปพี่น้องเลยกสิขอโตเดินทางต่อบัดนี้ในระหว่างการเดินทางเขากับพัก อ่ากินข้าวกินน้ำกับบ่ฮู้ว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ยลุงเฮิมพาหมุนพาบุกอีรอพี่น้องเอ้ยเนาะสัญญาณกับบ่มีมีหยังกับบ่มีตัดขาดกับโลกภายนอกเลย พี่น้องเอ้ย มันจะไปทางไหนต่อลุงบัดนี้
เอาเลาะไปตามแคมเสียแคมบุดเอาบ่เตียงน่ะน้องๆเพิ่นเอาขนมให้เพิ่นแน่หั่นน่ะ
เนาะ
ไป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 
ไปไปชนะไป
มาพี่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 
ไปไปไปเนี่ยดูเลี้ยวเลี้ยวลงไปนะ
เก็บมันนี่ก่อนละบ่ดิมันจัง
เจอ
บอกก็ได้อยู่เดี๋ยวให้นี่
กินบ่ขนมกินบ่ กินขนมบ่
มาเลี้ยงควายบ่พ่อ เลี้ยงควายบ่
โดยสบายดีเด้อ
เออ
โดย
อ่าลูกชายบ่นี่
มีร้านมีลูก
กินบ่ขนมบักล่ะ ขนมมาบ่
กินบ่
ไปนี่มีบ้านคนอยู่บ่นี่
โอ้ยพ่อเราสิมาใส่มองนี่น่ะ
เออ
ว่าคันเราใส่ก่อนเขามาขอซื้อมแล้วป่าปิ้งโอ้ย
จะได้คำสีได้
บ่พ่อใส่แต่เก่าได้กินอยู่บ่พ่อได้อยู่บ่
ได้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 
ได้หลายบ่
ลงลงน้ำลงเลยน้ำแบบนี้แหละใช้ไม่ได้
เออ
ไล่ลายอยู่บ่ใส่แต่เก่า
นิ่งเนาะ
ไล่เรามั่นใจเลยว่าไล่เราป่ามันบุด
เคยหาได้ดู
พอกิน
ผมกิน
อืมกุ้มกิน โอเคโอเคพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวเอาขนมให้อันนั้นบักตาหน่อยก่อน
ไปไปฮอดพุ่นเลยบ่
ทางยากอยู่พ่อ
อันนี้แหละ
เออธรรมดาสินะ
ไปพี่น้องเลย อ่าอ่าลูกหลานน้อย
ไปลูกหลานไปแล้วลูกไป
ยังเลยจะได้เห็นนะฮะรถเบรกยังจะมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ็ดอะไร น้องมือ น้องมือ
เออ
อ่ะอันอันปันกันเด้อจะไปเบ่งให้เพิ่นนี่คือเอาลูกละเอาคนละสองอันเนาะ เอาลูก เอาซื้อไปให้เพิ่นนี่เด้อ ปันกันเด้อแบ่งให้เพิ่นกินในมีแต่คนลูกนั่น
สองคนรู้ไงเนาะ
ในเบิดเลย
กินอยู่บ่
มียังอันนี้มียังเบรกยังอันนี้
มียังอันนั้นไอ้
ฮะ
แกนั่นนะ
แกเข้า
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 ปลาปิดท้ายบ่
เออแม่นเลย
พรถไทย
แม่ใช่รถจักร
รถจักรบ่
อืมเอารถจักรไปใช้ใช่ไหม
เอารถจักรไปข้ามน้ำมันแล้ว
เอารถจักรข้ามน้ำผู้ อ๋อคุณข้ามเอาเข้าอยู่พุ่นบ่อน เอาข้ามได้ใช้เฮือบ่
แม่
อ๋อ เจ้าพี่น้องเลยเบิ่งเบิ่งเอานี่มาให้เรากิน
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามื้อนี้บุกบืนนี่รอเนาะ แต่ว่าทางเนี่ยบ่ได้ยากปานใดเนาะแบบนี้ตลอดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
พี่น้องเลย
ไปสุดไปแล้วโค้งออกพุ่นบ่พออันว่าทางบ้าน
เรากินบ่ห้องท้อง
อันนั้นพุ่นบ่
พอมี พอมี
แต่ก็ไปทางบ้านดงบ่
เออไม่แหละ
โค้งออกบ้านดงได้เนาะ
โค้งพุ่นออกใส่บ้านดงสวรรค์บ่
เออไม่แหละ
โอเคโอเคโอเคไปไกลบ่นี่
ไกลเออ
ไกลพ่อตาย
ใจ
ตายเป็นว่าเตียง
สัญญาณบ่มีบ่
บ่มีเลย
เออแถวนี้บ่มีแล้ว
โอ้
ฮอดอัน ทางออกบันดงมันมี
เออก็ไปฮอดพุ่นเฮาก็ฮู้อยู่ แต่ไปนี่ไปเพื่อจะฮอดบ้านดงนี่ประมาณจักลัก
ลายประมาณสิบปลายลัก
โอ้ยบ่หลายใช่ๆนะ
เออสิบปลายสิบกว่าลักตะกี้เพิ่นบอกไปสาวลักตะกี้อยู่พุ่น
โอเคโอเคโอเค
นะประมาณสิบปลายลัก
ไปใช้เดินทางก่อนเด้อ
บ่เตียงบ่เตียงเจ้าเบิ่ง
ไปตั้งอันนั้นดีโลเนาะ
อยู่ป่าอยู่เขาพี่พี่ล่ำมีโล
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เจ้าข่อยเพิ่นเลยผมจะไปกินกับมะขามมันแป้งนี่แน่
กินบ่ เบิ่งในท้องข่อย ปานไม่มัน กินส้มได้
อ่าคุณ ได้มากล้วยอีกบาทที่นี่ ฮะ
เอ้า ขึ้นเห็นนั่งกินคลีงคือหยังแค่กล้วยลุงหรอกนี่ก็ได้คุณต้องเพิ่มมากินมื้อเช้านี่เอ้า
เพิ่มของหวาน
พี่น้องเลย
กินนมของข้าวแล้วของหวานหิวอยู่เนาะ เพราะมากินอยู่ฟาร์มแซ่บดิ
โดย
มึงชื่อเนาะ
พี่น้องเลย
แซ่บไหมพี่น้องเอ้ย
อืม
เดียวเอาต่อไปต่อมาได้ดอกสามสิบนะ
ข้าวบรรยากาศ
คักดีได้
อืมน้องอยู่ป่าต้องกินกล้วย
โดย
อืม กล้วยกล้วยกระหอมไป
กล้วยกระแซ่บ
อยู่ป่า
ทำไม
มันมีประโยชน์แล้วนี่นะ
ยังก็แซ่บ
หลงปลาไม่ได้ตายมันพวกกล้วย
อืม
โอ้
ในกล้วย
ทำพวกกล้วยกับ ใบไม้ใบตอกแล้วกินไปก่อนแล้วเจ้า
คนบ่เคยเดินป่าหันว่ามั่วใช่แบบนี้แหละว่าไปเลยเลย
ไม่ไหม้เนาะลุง
แม่นบ่มีดอกมันหัวมันหัวนู่นหัวนี่ก็ว่าไปใบไม้ไม่ตอก
จะไปเอามันใจเขาป่ากูลงตรงทางแล้ว
เจ้ายังบ่ฮู้จัก นี่
มีอยู่ไหม
นี่
ไม่เอา
บ่มีป่าสิบ่มีมัน
มันมีมี
โอ้ยมันมีต้นที่มันกินมันเป็นต้นไม้แต่ว่าขุดลงไปมันเป็นหัวเป็นนี่เขาก็เอามากินโอ้ยเจ้าจักไปทางแหละ
เจ้าสิแห้งแค่ขุด
ยอมแล้วฉันโอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะชู่ดีเนาะ
ไปต่อตลอดวะ
ห่านเห็นบ่
มากล้วยวีเดียวกันเลย
ข่อยมีอยู่ข่อยมีอยู่ข่อยกัดไม่อยู่ช่องวีให้อยู่
เก่งใจแล้วนี่ แซ่บเนาะหน่อยเดียวนี่
เก่งใจ
เอาแม่
มีว่า
อาจารย์ใช่
ตอนเก่งใจ
เอาแม่
เก่งใจนี่
นั่งเบิ่งกันอยู่ในไฟเขียวตัว เออมายาวแล้วเขียนยาวครับ
บ่ได้บ่ได้ว่าเก่งใจจริงนี่
บาทเดียว
ต้มกับว่า
ไป
ไปไหนพี่น้องเอ้ย
ไปอะไรกันทางเดินทางกันได้พี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ลงทางลุงเฮิมพาหมูป่าจักอยู่ชัยพี่น้องเอ้ยไปเรื่อยๆอืมลุงเฮิม
ๆข่อยพามาเบิ่งบรรยากาศ
เราพามา
ลงมาลุง
เอานี่บ่แม่นอันนี้คือแบบว่าตะกี้เนี่ยเพิ่นเพิ่นเอา เพิ่นเอานี่
ทาง
ทางไปเพิ่นเอาขึ้นไปเอาห้ำ
ไป
คนเฮามันเบ้าไปทุกที่ตัวแดนบ่เฮาจักหยังก็เบ้าไปเลย
พอแล้วบ่ต้องท่วงอย่างนี้
ทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางเกียนทางเกียน
ลงป่าเชียร์ชติเอาไปไปพี่น้องเอ้ยสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
บ๊ายบายว่าอะไรแห้งยืดแห้งยาวพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังใจให้ระหว่างการเดินทาง ลุงเฮิมครับพาหมุนป้าหมุนดอนเพิ่นว่า เคยถามมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยมาแถวนี้แต่มาแต่สุดลงบ่จักเข้าไป บัดนี้มีแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเครื่องของเฮาก็แจกยังบ่เบิด เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหมู่บ้านน่ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะมามันก็บ่มีหมู่บ้านมีแต่ป่าพี่น้องเอ้ยไปไปไปเดินทางไปนำกันพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย